สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวตัวท่อไอเสียของ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้จะเป็น จี ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยแรงม้าอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดประมาณ สี่ร้อยสามสิบ นิวตัน แล้วก็ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ขับรถตัวนี้อยู่และยังอยากได้ feel ที่เป็นรถน้ำมัน มีเสียงท่อไอเสีย สามารถเอารถมาทำท่อไอเสียตรงนี้ได้ เพราะว่าเครื่องยนต์มันจะทำงานหลังจากที่รถเนี่ยมันวิ่งเกินประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะตัดจากการใช้ไฟฟ้าเป็นน้ำมันละ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้สูงสุดประมาณแค่ หกสิบ กิโลเมตร ระยะทางนะประมาณ หกสิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้น บี เอ็ม ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนท่อไอเสียเพื่อเพิ่มความสปอร์ตในการขับขี่ ถามว่าเราควรจะทำท่อยังไงตรงไหนบ้าง ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวใส่ภาพ insert ท่อทั้งเส้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ออกจากเทอร์โบนะครับก็จะเรียกส่วนนั้นเรียกว่า downpipe ตรงมาเรื่อยๆจะมีหม้อพักกลางหนึ่งใบแล้วก็มีหม้อพักท้าย ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการให้เวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วมันมีเสียงขึ้นมาเนี่ย เราก็แนะนำครับสำหรับรถที่ยังยังมี บี เอส ไอ อยู่ ถ้าเรายังวิ่งไม่ถึง บี เอส ไอ ที่ สี่หมื่น หรือ หกหมื่น เนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะ สามารถที่จะทำท่อด้านหลังได้เขาเรียกว่า Cat Back System ตัวนี้เนี่ยทำไปแล้วก็จะทำให้เวลาเราเร่งเครื่องโดยใช้เครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะมีเสียงเหมือนรถน้ำมันธรรมดา ถ้าเราเปลี่ยนท่อไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีมีเสียงขึ้น เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น เพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่ ท่อไอเสียของ MENG Header เนี่ยจะเป็นท่อไอเสีย Stainless นะครับก็คือเป็นชุด bolt on kit เลย ข้อดีก็คือเราไม่ต้องตัดต่อของเดิมถ้าเป็น bolt on kit ก็คือเราทำใหม่ทั้งเส้น จุดยึดเหมือนเดิมใส่กับ downpipe เดิมได้ ถ้าวันไหนคุณขายรถคุณก็มาถอดท่อไอเสียชุดนี้ออกแล้วคุณก็ขายคนอื่นได้ แล้วคุณก็เอาท่อเดิมใส่กลับเข้าไป ชุดเริ่มต้นเนี่ยจะมีหม้อพักอยู่หนึ่งใบเป็นหม้อพักท้าย เป็นหม้อพักทรงกลมเข้าหนึ่งออกสองซึ่งข้างในเนี่ยก็จะถูกดีไซน์ไว้สำหรับรถที่เป็น บี เอ็ม Turbo สำหรับเครื่องประมาณ สองพัน ซีซี ซึ่งเราทำท่อไอเสียทำหม้อพักขึ้นมาเนี่ยเป็นเฉพาะรุ่นของ บี เอ็ม อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ประกอบไว้ด้วยความที่ว่า บี เอ็ม ตัวนี้เนี่ยมันมีชุดแต่งหลายแบบ เพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยก็ควรจะมาติดตั้งที่ร้าน เพราะว่าการวางปลายท่อต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ส่วนด้านในของหม้อพักเราเนี่ยก็จะเป็นหม้อพักสำหรับรถเทอร์โบอยู่แล้วอย่างที่กล่าวเข้าไปนะครับ ก็คือเราจะได้อัตราเร่งด้วยนะครับที่ดีขึ้น torque ก็จะดีขึ้นได้เสียงที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเวลาขับขี่ แล้วก็สำหรับคำถามลูกค้าว่าเราควรจะเปลี่ยน dump pipe ไหม ผมแนะนำให้เราเปลี่ยนไอตัว dump pipe หรือ downpipe เนี่ยนะครับ ก็หลังจากที่เราหมดประกัน บี เอส ไอ แล้ว จะถามว่าใส่ไปแล้วมันมีผลอะไรกับเครื่องยนต์ไหมก็ต้องบอกว่าเป็นผลดีซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันช่วยการระบายไอเสียได้ดีขึ้น ก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะทำ downpipe แบบไหนได้บ้าง downpipe ก็จะมีสองแบบอย่างที่ผมเคยได้กล่าวไปไว้นะครับ ก็จะมีแบบที่มี cat อีกอันหนึ่งก็คือเป็น catless เลย ก็คือไม่มี cat แต่เครื่องยนต์ใหม่ๆ พวกนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีมลพิษเท่าไหร่หลังจากที่เราเอา cat ออกเพราะว่าด้วยความที่เครื่องยนต์มันค่อนข้างใหม่แล้วก็พัฒนามาได้ดีนะครับ ก็ใส่ catless เนี่ยก็ ถ้าเป็น บี เอ็ม ตระกูลเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นรบกวน พอทำท่อไอเสียไปแล้ว ลูกค้าก็จะถามว่าเสียงมันดังแค่ไหนทีนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นเรื่องของปัจเจกแล้วบางคนอยากจะชอบดังมากดังน้อย แต่ที่ร้านเนี่ยเราสามารถทำตอบสนองให้กับลูกค้าได้ทุกแบบทุกประเภทหม้อพักเนี่ยเรามีอยู่แล้วหนึ่งใบด้านหลัง ถ้าสมมุติว่ามันมีความโดรนขึ้นไป รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มากนิดหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเราขับรถชอบขับรถเงียบๆไม่ได้เปิดเพลงฟังเสียงดังอึกกระเริกอะไรเงี้ย อาจจะมีความรู้สึกว่ามันดังเกินไป เราก็สามารถที่จะเพิ่มหม้อพักที่เป็น anti drone เข้าไป ในจุดเดียวกันกับของเดิมเลย ก็จะทำให้เสียงเนี่ยมันออกท้าย แต่ก็ยังมีความสปอร์ตในการขับขี่อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถรุ่นตัว จี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ และอยากที่จะเพิ่มความสนุกในการขับขี่ก็สามารถที่จะ direct message เข้ามา หรือว่าจะไลน์เข้ามาที่ร้านได้ครับ ที่ร้านจะมีคนที่ให้คำปรึกษาตรงนี้ได้ ซึ่งเรารับประกันว่างานติดตั้งเราเนี่ยมาตรฐาน แล้วก็เรารับประกันชิ้นงานตลอดอายุการใช้งาน ก็ยังไงสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ และสนใจอยากจะทำท่อให้มันมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเราซื้อรถสปอร์ตมาอย่างเงี้ยแต่ด้วยความ feel ที่มันเป็นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วเราขับรถน้ำมันมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยบางทีเรารถไม่มีเสียงมันขับไม่ได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็มาทำท่อครับ ก็จะตอบสนอง need ที่คุณต้องการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนยังไงขับขี่สนุกขึ้น มี feel ดีขึ้น มีเสียง ท่อไอเสียเข้ามาในห้องโดยสารบางๆขับแบบหรูๆสตาร์ทเครื่องเร่งคันเร่งโชว์สาวได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกำลังเท่นะกำลังเท่ ก็ยังไงถ้าใครใช้ บี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะหลังพวก จี ยี่สิบ ขึ้นมาหรือตั้งแต่รุ่น F นะฮะก็ก็แนะนำให้มาทำท่อ ยิ่งตัว F เนี่ยหมดประกัน บี เอส ไอ แล้วชัวร์โหทำได้สบายเลยครับ งานนี้เท่แน่นอน ยังไงก็ขอฝากลูกค้านะครับ ที่เข้ามาก็ช่วยกันกดกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรา ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok Facebook Instagram ยังไงก็ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ใน ไลน์ แอดนะครับผม ผมก็จะพยายามจะตอบทุกท่านให้เร็วที่สุดนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอบคุณและสวัสดีครับ